โอเดซันโจสวัสดีนะผมตอนนี้อยู่กับผมมูทอทีวีตอนนี้เราอยู่กับเกม Lost Saga ก่อนอื่นขอบอกกันเลยครับเกมนี้ถูกย้ายจากค่ายเก่าซึ่งค่ายสักอย่างผมจำไม่ได้ มาสู่ค่าย Garena ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วง CBT จนถึงวันที่ 30 ธันวานะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็เพิ่งเข้าเกมมาสดๆเลยเพิ่งตั้งชื่อแล้วเมื่อกี้นี่พบอาจารย์เคดูเหมือนบลาบลาบลาที่เกียรอ่านยอมรับแม่งเลยครับ ปิดไป ฮีโร่สามารถขึ้นไปแบบอ๋อนี่เป็นโหมด tutorial นะครับ ลองกดปุ่ม D โจมตีS ป้องกัน A กระโดด แล้วก็เคลื่อนไหวก็ ขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลัง ปกติ โจมตีใส่จานไว้ไง ถัดไป กด ปุ่ม D ค้างจะเกิด Special Attack นี่คือโจมตีทั่วไป อ๋อ มันจะ damage แรงกว่าครับโจ๊ะ อุ๊ยโจ๊ะนี่ ไอ้นี่ก็คือฟันธรรมดาไอ้นี่คือ Special Attack อ๋อ ตัวที่เราใช้นี่เป็นตัวอะไรสักอย่าง D แล้วก็ Dash ก็คือโจมตีแล้ว คือวิ่งแล้วกดโจมตี โจมตีโจมตีโจมจบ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 โจม ยำอาจารย์เล่นและ tutorial คาทิ้งแม่งเลยหมันไส้ กดกระโดดแล้วก็ดีจำไอ้แขกออก อ้าวจานตายห่า อันนี้จะเป็น tutorial เกี่ยวกับการกด skill ก็คือการกด2ปุ่มพร้อมกันอย่างเช่น S กับ D อ้าว S D นี่ก็คือการระเบิด ulti ซึ่งไม่โดนที่อะไรเลยเอาไหมเอาไหมเล็งไปที่จาน ชุบชิง แล้วก็อีกหลายๆปุ่ม อย่างเช่น ASD โอ้ขยายล่างยิดเคฟันแม่งเลย แล้วก็ A กับ D อันนี้คือพุ่งชนแบบไวกิ้งอะไรอย่างงี้อ๋อตัวนี้เป็นไวกิ้งหรือเปล่า อ้าวบิน แล้วก็ AS คือการระเบิดพลังหรืออะไรสักอย่าง quest สำเร็จง่ายจังวะ อ๋อสักครู่เรามีของบางอย่างมอบให้ ก็เดิน เป็น item quest อะไรนี้มั้งหรือเปล่า อันนี้สอนเกี่ยวกับการรับ item จึง ได้ 1,000 ฮ่าฮ่าตกใจสิแน่แบบอ๋ออันนี้เขาก็สอน mission ต่อไป สอนเข้าล็อบบี้สำหรับไปเข้าห้องไฟ Basic Hero Package คืออะไรผมกดดูก่อน ดู item อ๋อเขาให้ตัวที่เราฝึกมา 10 ชั่วโมงด้วยกัน มี point สำหรับ up status อ๋อไอ้นี่อ่ะ tutorial ต่อ จึงอ๋อ นี่ไปล็อบบี้ ผมว่าเซิร์ฟลื่นกว่า ตัวค่ายเก่าอยู่นะ น่าจะดีอยู่ดีอยู่ อันนี้ quest อ้าวเคลียร์แล้วเหรอ อ๋อ นี่เขาต้องให้เราเข้า อะไร ให้สู้กับบอสอ๋อ ปึ๊ก ชื่อห้องเปล่า เคลียร์ระดับ easy อ๋อ อันนี้คือการเลือกเลยเหรอ จะมีอยู่สองฝั่งก็คือง่ายกับ master เราง่าย ชื่อห้องแป๊บนึงพิมพ์ก่อน อะไรดีวะ ไม่รู้ตั้งอะไร ก็กดสร้างห้องมา เริ่มเลย ไม่ต้องรอใคร เราเทพซ่าเว้ย เพิ่งเริ่มเล่นแล้วก็เทพซ่าได้ นี่เป็น tutorial Master Dungeon ปัด โอเค อ๋อ ไอ้นี่จะมีแบบ ให้เลือกฮีโร่เหมือนตัวค่ายเก่าเลยครับ แล้วก็วิ่ง วิ่งแล้วไง อื้อฟัน ฟันแล้วมันตายเลย เออ อะไรเนี่ย เก็บ อ๋อ กดปุ่ม A เพื่อหยิบ item อ๋อ ยาไว้แดก ไว้เพิ่มเลือดอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เลเวล3แล้วเหรอ เป็นเลเวล dungeon อยู่อะไรวะเนี่ย อะไรเอ่ย ตีได้ไหม โอ้ อ๋อ ให้ตีนี่เอง Quest แรกก็จะไม่ง่ายหรอกครับ ไม่มีอะไรมาก จึ๊บจึ๊บจึ๊บเฮ้ย เราได้ไอ้พวกเดียวกับเราบอกอ๋อ ไอ้นี้เป็นการประมาณว่ายึดป้อมแล้วเราจะได้พวกมาช่วยในการยำ ไอ้นี้เอาตีลิงตีลิงรังแกสัตว์ โอ้โห แล้วก็ขยายร่างแม่งเลย โอ้ขยายร่างนี่เป็นการบวกค่า status ทางด้าน strength อะไรด้วยมั้งเนี่ย แบบตีแรงมาก หัวก็ขาวด้วยหมวกกระเด็นหายไปไหนอยู่นี่ อ๋อ ไอเกมนี้ เมื่อแบบ โดนโจมตีพอ HP ลดไปสักจำนวนหนึ่ง item ของเราจะร่วงนะครับ นี่อะไรนะ อ๋อ แล้วก็มันจะมีการแย่ง item ของ ผู้อื่นที่ drop ลงมาด้วย ที่แบบตกนี่อย่างเช่นผมเปลี่ยนหมวกเป็นอะไรไม่รู้ แล้วเมื่อเราเปลี่ยน item นะครับผมมันก็จะมีท่าอะไรที่มันเปลี่ยนไปด้วย อย่างเช่นติของผมหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ อย่างเช่นนี่ตัวAD ของผม ตัวปุ่ม AD มันจะเป็น skill ที่แปลกใหม่ ก็คือ โลไอสัตว์ไร้ประโยชน์สัตว์เลย ทั้งมันไหนก็เอามาแล้ว อันนี้ยามานาซึ่งไม่รู้ว่าดูมานาตรงไหน โอ้อีกละอีกยึด ยึดยึดจะมีเสียงทางบ้านผมนิดนึงนะอย่าไปใส่ใจ เราก็วิ่งตามพวกบอดไป นี่ เราจะมีพวกพ้องอยู่สองคนในชื่อไรนะชื่อ B1 ชื่อ B2 ถุย เราก็ยึดไปเรื่อยเราได้มาอีกป้อมหนึ่งละ รอดูว่าจะมีประชากรเพิ่มไหม อ้าวเฮ้ยมีหมูป่า โอ้ โอ้ประชากรของเราคนนี้ใช้ธนูเป็น archer อะไรอย่างงี้บอก เฮ้ยนี่อะไรนี่อะไร เก็บโอ้เรามีหางน่ารักใช่ไหม หางเปลี่ยน skill AS ให้เรานะครับผมเดี๋ยวค่อยมาลองว่าเป็น skill อะไร โอเค เราก็มาตีต่อ เราไม่ต้องกลัวเปลืองมานะครับเราร่ำรวยตอนนี้มันช่วง CBT ไม่ต้องอะไรมาก ช่วง CBT เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผม CBT ก็คือการ close beta หรือ อะไร หรือแบบทดลองให้เล่นอะไรประมาณนี้ เหมือนจะมีใครเข้าทอล์กมาก็เงียบไปก่อนนะ <laughs> ได้แม็กปลอมละ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวทำไม ประชากรเราหายไปหนึ่ง อ้าวมันวิ่งไปไหนวะ ตามไปตามไปเอ๊ะไอ้นี่ทำอะไรได้ เอ๊ะให้ทำอะไรอ่ะ อ้าวมันวิ่งกลับ เฮ้ยกวนตีนกูบ่นี่ ลองวิ่งไปอุ้ย AS ใช้ทำอะไร มันเป็นการขยายร่างบอก ไม่โดนที่อะไรเลย เราตีตัวใหญ่เลยเราตัวใหญ่อ้าวอ้าวอ้าวนี่พวกเรานี่หว่า <laughs> โอ้ควายแป๊บ มันไปไหนวะ ไปไหนกันวะเฮ้ย อ๋อไปรับเพื่อนเนี่ยพวกนี้รักเพื่อนจริงๆหางน่ารักเหลือเกิน ไฟต่อ หรือเปล่าวะไฟทางไหนผมเพิ่งเล่นผมโง่บอกเลย อ๋อมันจะวิ่งตามเราเมื่อกี้เราวิ่งงงมันก็เลยงง โอ้ยโอ้ยเฮียไม่น่าโง่เลย มีโล่ ขยับไม่ได้เลยพอใช้โล่ ก็รำคาญเสียงที่บ้านมากเลยตอนนี้บอกตามตรง ชึกชึกเราชนะบอสอย่างง่ายดายว่าเป็นระดับง่ายนะครับ ก็เสร็จไปอีก quest หนึ่งเป็น quest สอนเข้าล็อบบี้ เราก็จะได้ แบบว่ารางวัลจาก quest เป็น XP เป็นเงินเป็น HP อะไรก็ว่าไปแล้วก็ อันนี้จะเป็นการสุ่ม item ที่ แบบ item จากดันอะไรพวกเนี้ยนะ แล้วก็แบบมันกดที่ gift เราได้ HP Potion เราก็กดมา อันนี้คือ โอ้เราได้นักรบตัวใหม่มาครับได้ฮีโร่ตัวใหม่ Iron Knight ถาวรบอ ดูไม่ได้ด้วย อันนี้อะไรซื้อเพิ่มไม่ซื้อ อันนี้คือฮีโร่ที่เรามีนะผม แล้วตัวเมื่อกี้ล่ะ อ๋อนี่ไงเลือกฮีโร่ ทำไมเรามีตัวเดียวล่ะ ช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ โอเคเราก็กดออกไปก่อน เดี๋ยวของขวัญ อ๋อนี่ไงมันให้กดรับก่อน แล้วก็รับยาโอเคอะไรเรียบร้อย อันนี้จะเป็นหน้า shop นะครับผม โอเคแล้วก็ เคลื่อนไปที่สนามอันนี้เป็นการกลับมาหน้าล็อบบี้หน้าสร้างห้องนะครับ ไอ้นี้ quest เหมือนจะยังไม่ได้เขียนนะลงโจง เหมือนจะให้เราทำสักอย่าง อันนี้จะให้เราฝึก skill กับ ฮีโร่ตัวใหม่ที่เราได้มาตัวละครในเกมนี้ก็คือฮีโร่เขาเรียกกันแบบเนี้ย เห็นจานเคเขาบอก โอ้เยอะมากเลยครับ ซึ่งไอ้พวกชุดอะไรนี้จะเป็นตัวที่บ่งบอก skill นะครับสำหรับฮีโร่ตัวนั้น นี่ อันนี้ก็จะมีแบบมาอ่านได้เผื่อใครอยากรู้อะไรนี่ นี่ก็จะเป็นโหมดฝึกแต่ว่ามีของขวัญ นี่คือ ไอ้นี่เป็นสุ่มฮีโร่นะผมได้ Death Knight คล้ายๆ Death Note บอก ก็กดรับเราต้องไม่ลืม ดู item นี่ เท่มากเลยแม่งตัวดำหมดเลย แหมเหมาะกับคนเล่นจริงๆ โหมดฝึกเดี๋ยวผมขอข้ามนะครับก็คือมันจะต่างแค่ชุดไอ้นี้ไปข้ามไปที่โหมดผ่อนคลายก็คือไปที่พาซ่า เป็นพวก เดินชิวๆเขาให้เราสร้างเองที่เลย ก็สร้างไป นี่เป็นลานฝึกซ้อมมาวิ่งเล่นเทรดของอะไรกันก็ตามสบายครับตรงนี้ นี่เห็นไหมดูสีวิไลแค่ไหน ก็ quest ใหม่สิ่งของที่เตรียมสำหรับตกปลา ตกปลาเราต้องทำยังไงอ่ะ มีของขวัญใหม่ ไม่ให้สุ่มตัวอีกแล้วครับ อะไรเนี่ย โจ๊กเกอร์สมัยโจ๊กเกอร์เย็ดเค ชื่อเท่จัง ทำไมน่ารักจังวะสมัยโจ๊กเกอร์ สิ่งของที่ต้องเตรียมสำหรับตกปลาเขาให้เราเข้าไปที่ shop นะครับ shop สามารถกดตรงนี้หรือกด F2 ก็ได้ผมขอกดคลิกเอาแล้วกัน ที่พิเศษ เล่น แล้วก็นี่ครับ Fishing Rod Load หรืออะไรสักอย่าง กดซื้อไประยะเวลา 7 วัน ใช้เงินในเกมซื้อนะครับ ถึง รับรางวัลไป ต่อไปเราก็ต้องซื้อเหยื่อครับนี่ไอ้หนอนข้างๆนี่เลยน้องหนอนชาเขียว ซื้อรับรางวัลอันนี้อะไร เบ็ดตกปลา อะไร ให้ทำอะไรอีกอ๋อนี่ไงเขา ให้เราหาที่สำหรับตกปลา หาก่อนที่ทำเลโมมอ นี่รู้สึกว่าตรงนี้นะไอ้จะ อ้าวอ๋อตกน้ำแล้วตายอ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ชึบ ชึบ เราก็รับ quest ไปก่อนนี่ตกปลา ก็รอไปเรื่อยๆเนี่ยเราสามารถมายืน FK อะไรพวกนี้ สามารถปรับมุมมองได้โดยการปรับ กดเมาส์กลางครับผมนี่เป็นแบบว่ามุมมองแบบ cinema movie พวกนี้แบบมุมมองหนังมองตูดมันชิวๆไปแล้วเราก็ FK แล้วไปเล่นเฟซเล่นอะไรก็ได้แบบนั้น วิธีออกจากมุมมองคือคลิกขวา ตกไม่ได้เลยครับตอนนี้ ตามตรงนะผมไม่รู้วิธีตก อุ้ยอันนี้คืออะไรที่ quest ที่เรามีนะ เราลองเปลี่ยนตัวเผื่อมันจะแบบทำให้เราตกได้ดีนี่ตัวนี้น่าจะล่อปลาได้ดี อ๋อฮีโร่แต่ละตัวก็ต้องมียศ หรือเปล่า ไม่ใช่นี่หว่า เอ๊ะ ช่างมันเถอะ เฮ้ยผมงงจริงอะ เฮ้ย ยังไงอะ เลือกฮีโร่ของฉัน เลือกอันนี้มาที่หนึ่ง ปึ๊บแล้วก็เปลี่ยน ไม่ได้เหมือนจะตกได้แล้วมันจะตกได้ ได้เลยมาได้ก้างปลาครับช่างมันเถอะ เราข้ามตกปลาไปครับเรามาตกอูมีคลื่นซัดด้วย โอเคเราก็ออกอันนี้ไปแล้วกัน ใครอยากลอง FK ตกปลาก็ลองครับอันนี้เขาก็จะมาย้ำเรื่อง skill แล้วฮะ ไหนๆก็ไหนๆละ เรา ก็ ไปฝึกกับเขาหน่อยแล้วกัน มีกิฟต์ให้เราอีกแล้ว อย่าไม่กดแล้วกันนะผมยังไม่รู้วิธีเปลี่ยนแชมเปี้ยนเอ้ยฮีโร่ ระยะเวลาในการฝึกซ้อมกับอาจารย์ นี่คือฝึกฝนให้แข็งแกร่ง อ๋อ นี่ครับวิธีเปลี่ยนคือ1 2 3นี่ที่เราจะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่นี่นะครับมันจะหันมุมมองมา ถ้าเรากดเลขเดิม ตรงที่เราอยู่ที่ฮีโร่นั้นอยู่แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเราก็คลิกเอาว่าจะเลือกตัวไหนเลือกตัวนี้แล้วกันเท่ดี skill มันน่าจะแบบ dark ๆอะไรอย่างเงี้ย ฟาร์ม แล้วไงต่อ ฮะ อ๋อมีเพื่อน add มาครับกดยอมรับไปก่อน ไป สับ ไอ้นี้อะไรวะก็ช่างมันแล้ว อ๋อก็สอนเราแบบเดิมครับว่าอะไรเป็นปุ่มโจมตีอะไรเป็นอะไร ปฏิเสธครับตอนนี้ถ่ายอยู่ อันนี้ก็จะสอนเราแบบเดิมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมเปลี่ยนแชมเปี้ยนเพื่อความเท่กัน อ๋อถ้าเปลี่ยนก็ต้องนั่งฟังมันบ่นใหม่ฮัลโหล แล้วก็กดถัดไปรัวๆเลยไม่ต้องแคร์ อ๋อสับ อันนี้ก็ jump attack อะไรทั่วไป ฟังจานบนไป แล้วก็กดถัดไปเรื่อยๆจนกว่า quest จะสำเร็จกว่าจานเขาจะบ่นเสร็จ ก็เดินเล่นไปได้ กด spacebar ได้ไหมเนี่ย กด spacebar เป็นการถัดไปก็ได้ครับนี่สับเล่น ย่อ ฟันจานเล่น นี่สับหน้าสับ แล้วก็เอ้ยอันนี้ลงได้ด้วยเหรอ ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เลย เดินสำรวจ เกมนี้มันแลดูว่างครับ แล้วก็ ผมตัดคลิปก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปยาว โอเคครับเมื่อกี้ผมตัดคลิปแล้วแม่งเสร็จเลยโอเค นี่ก็ฝึกปฏิบัติจริงบาบาบาอะไรก็ว่าไปให้กูทำอะไรกัน เราก็ได้อะไร อัปเกรด reset ใช้ในการ อะไรวะช่างมันกันกดแม่งเลย ดู item อ๋ออันนี้คือ item ที่เรามีเจปาถะมีแยกประเภท item ไม่ด้อย เฮ้ยนี่คืออะไรวะผมอยากลอง อ้าวไม่มีเครื่องตกแต่งอื่นๆไม่มีเครื่องตกแต่งอื่นๆวะทำไมวะ อันนี้อะไร ชิ้นส่วนอ๋อมีชิ้นส่วนของฮีโร่ให้ด้วยครับ ช่างมา เราก็ลอง เดี๋ยว กดผิด เราลองเปลี่ยนเล่นๆนี่มันเป็นไอ้นี่มาดู skill กัน อะไรไม่รู้แต่เท่ นี่เรียกวิญญาณมาช่วยตีโคตรเท่เลยแล้วอันนี้คืออะไร ASD อ๋อเป็นการปล่อยวิญญาณ นี่คือ SD อ๋อเป็นการฟันเฮ้ยตัวนี้เท่เนี่ย ไปกลับ ตั้งแต่ quest เมื่อกี้ค่อยทำอะไรวะ อีกแล้ว นี้ถ้าเรามีฮีโร่เยอะมันก็ให้ฝึกเยอะนะครับซึ่งเราสามารถข้ามไปได้แหละ เราพอมันถึง quest ที่ให้กดไอ้ตรงเนี้ยไอ้คู่มือเนี่ย แล้วเรากด double click ที่คู่มือแล้วเราก็จะได้ item นี้มาเป็นการสุ่มฮีโร่ชั่วคราวนะครับเป็นฮีโร่แบบไม่ถาวรอ่ะ อธิบายไงดี มันเป็นเนี่ย อย่างเช่นในเนี่ย ที่ผมได้มาจาก quest มันเป็นถาวรนี้2ชั่วโมงไอ้นี้9ชั่วโมง กับ55นาทีไอ้นี้2ชั่วโมง ก็คือพอครบ2ชั่วโมงเราก็ต้องหาใหม่ซึ่งเทปพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องกดใช้ทันทีนะครับเรารอให้ มัน ฮีโร่มัน หมดกำหนดการแล้วเราก็แบบ กดใช้ให้ไม่เกินเขตที่มันเขียนไว้ตรงนี้ครับ โอเค แบบเกมนี้คร่าวๆก็มีแค่นี้มั้งโอเคผมอยากเล่นแล้วโอเคจบคลิปแค่นี้แหละบาย